มโน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับผม
เงาเมื่อวาน
โอ้ดอกแพงพวยสวยจังนะหลากสีสันนะในกอเดียวนะครับ
เลือกอยู่นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาขึ้น
บรรยากาศสวยงามนะฮะจาก
ถ้าตัวเล็กไม่เอา
บ้านสวนธิดาเศรษฐีนะครับผมนะ โอ้แด
เมื่อกี้นี่
อะ
กล้วยสุก
ดร้อนเปรี้ยงนะฮะสงสัยพายุบัวลอยจะไปแล้วนะ
สุก
เอานมให้กิน
อ้าว
เอานมให้กินแล้วไงไงไว้
กินนมกินนมกินนมถังเงินถังทอง
นี่แหละนะคะ
นมอะไรเนี่ย
นมไอ้โยเกิร์ตหรือว่านมอะไรนมจืดอ่ะ
นมจืด
นมจืด
นม
เออ
อ๋อรู้แล้วเมื่อวาน FC เม้นมาตั้งหลายคน
ว่า
ให้กินนมแพะ
เออ นี่นม
ให้กินนมแพะ
นมวัวนมควายเนี่ย
เขาบอกว่า
นมควาย
ถ้ากินนมแพะมันจะโตเร็ว
บ่แม่นนมแพะสิ
เออ
แต่ตัวที่ของป้าไอ้
ในเซเว่นนั่นแหละมีนมแพะเป็นแพ็คเหมือนกัน
นะเขาก็ให้นมแพะ
มีเป็นแพ็คเหมือนกันที่เซเว่นมีนมแพะ
เออ
โอ้น่ารักจัง
ร้องทั้งคืนเลย
มาเอาคืนเนี่ยให้เปล่า
เอา
เอ้า
ให้เราเอาคืนที่ดี มีเยอะเหรอ
มี
ไม่ดีไม่ดี
น้องคนนี้ถึงกับตกใจเมื่อป้าที่บ้านพูดคำนี้
ฮะ
ตกเจอ
เอ
เอ้าแล้ววะ
ชื่อ ไอ้สีขาวนั้นถังเงิน ที่ออกเหลืองๆหน่อยก็ถังทอง
สีเหลืองทางทอง อุ้ยหมดแล้ว
ว้า
กินเก่งอ่ะกินเก่งเก่ง
อ้าว
เออเก่งเก่งนะมันใหญ่ไว้
งงกำลังกิน
นี่ นี่
<laughs> หมดแล้วกำลังอร่อย
เดี๋ยวน้ำให้กิน
อืม
อันจุ่มนั่นล่ะมาปีแล้วนี่คือเห็นมันแล้วมันไปใส่แล้ว
แล้วให้นอนตรงไหนอ่ะ
เอาจะเข้าบ้านด้วยแล้วดูนู่น
อืม อืมตามเนาะ
ไปแล้วไอ้ทางเงิน
ตาม
ตามเออ
ตาม ตามก้นต้อยๆสิหายจังได้เนาะตามก้นต้อยๆแล้วเนาะ
อืม
อ้าวเดินตามไปถึงในครัวแล้ว
อืม แล้วก็เป็นตัวผู้ด้วยใช่ไหม
นึกว่าตัวเมียหมดตัวผู้ก็มีเนาะ อาเจ๊ว่าเอ้า
ตัวผู้
ตัวผู้ไม่มีเหรอลืมไม่ได้ดูอ๋อมีตัวเมียมีตัวผู้ด้วย
มันก็มีตัวเมียกับตัวผู้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
อ่า จ้ะ
นี่ตัวผู้ไอ้ถังเงินนี่
อ่า
ขอบคุณจ้า
ไอ้ถังทองนะตัวผู้โอ้
ฮะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ทางทองตัวผู้เหรอ
พังทองตัวผู้
อ๋
ถังทองตัวผู้
มันสีเหลืองไง
อ อย่างนี้ก็เหมือนเลโก้กับร็อกกี้เลยดิ
ใช่
อุ้ย มันชอบคนนะถ้าไม่มีคนมันจะร้องโวยวาย
อ๋อ อ๋อ
หมาพันธุ์นี้เป็นหมาขี้เหงาต้องเล่นกับมันตลอด
อ่า ถ้ามีคนจะ
ยายจะเอาเคี้ยวมาเปล่า
ฮะ
เคี้ยว
ยัง
เอา
ไปเอาเกลียวกันเด้อ จุดประสงค์มื้อนี้สิมาขอใบตอง
เอาไหมเอาไหม
เอาไปทำอะไรย่า
ทำขนมอัญชันดอกดินดอกดินดอกดิน
ขนม
ทำขนมดอกดินอ๋อไปห่อใบตอง
ขนมนี่ ใส่ไส้อะไร
ใส่มะพร้าวโรยๆหน้าเอาพอ
อ๋อ เมื่อคืนนอนนู่น
ฮะ
คืนนอน
อ๋อนั่นเหรอ <laughs> โอ้นี่ไงฮะ
คืนนอน
อ๋อกลางวันมาอยู่กับเรา
DIY นะฮะ
ไป
Do it yourself ทำด้วยตัวเองนะครับสำหรับ
อ๋อ
นะบ้านนอน
มาถึงก็อาบน้ำให้
หลายๆตัวนั่นเด้
บ้านนอนของถังเงินถังทอง
ถังทองที่นอน
เนี่ยไปต้องเอามาเราของเจ้าละ
มาถังเงินถังทองมาลูกมาไปเดินเล่นมา
นั่นแหละ ทุเรียนที่ไอ้
ไปเดินเล่นไปเดินเล่นมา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 
ลูกแกกินน่ะ เห็นไหมทุเรียนน่ะ
ไป
ปลูกใหม่
มาไปเดินเล่นแล้วไปวิ่งไปวิ่ง อย่ากินกินนอนนอนหลายแหม มันจะอ้วน ตามมาตามมาตามมาแล้วเร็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 ว
ไปละ
ไม่ไปละไม่ยอมออกแดดเว้ย วิ่งกลับไปคืนเฉยเลย ดูตูดดูตูดนะโอ้ยน่าตีจริงๆดูตูดหนึ่ง รักกัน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 เราเป็นพี่น้องกันว้าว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  โอ้ยทองอุไรสีส้ม เก็บใบตอง ไปทำขนมดอกดิน ห่อ แล้วก็นึ่ง
แล้วก็ค่อยเห็นอันนี้ค่อยขออันนี้แกง ปีกล้วยขออันนี้เด้อปีกล้วย
หัวปีเหรอย่า อ๋อ หัวปีกล้วยเอาไปทำ
ไปแกง
เมนูนะทอดมันหัวปลีเคยกิน ตอนที่เราไปสุรินทร์ตอนนั้นน่ะ ศูนย์อพยพทำให้ชิมโอ้แซ่บหลาย แต่มันต้องมีส่วนผสมหลายอย่างขั้นตอนอาจจะยากนิดนึง ถ้าง่ายๆก็ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกหรือไปแกง
แล้วก็ไปหาอีกก่อนเด้อมันมี โอ้นั่นน่ะมีอยู่มาไปเอากันเด้อ
อะไร
เสือตามไปที่เสือ
ปีกล้วยปีกล้วย
ปีกล้วย ถึงกับตื่นเต้น ไหน
เยอะมากนั่นฝั่งนู้น
นี่เอาไปเลยยาว
ฮะ
ใส่เนาะปีกล้วยอยู่ทางไหนเนาะ
อะไรอ๋อนั่นแหละ นู่นผูฝั่งนู้นผูฝั่งนู้นผูฟ้าหลายเลย เอาเลยเอาเยอะทำง่ายๆเดี๋ยวจะเอาของป้าที่บ้านไปด้วยไหมนี่
อันไหน
ไปเลยถูกไปตามไปไปเลย
โอ้ต้นสักเขาตรงแนวดีมากเลยอ่ะ โอ้ดู FC คุณผู้ชม ทำไมเขาตรงแนวอย่างเงี้ยต้นสักเขาอะสักทองนะฮะ ดูดิ ทุกอย่างเลยนะก็ตรงแนวโอ้ กล้วยดกมาก แต่ละเครือเนี่ยมีหลายหวีนะฮะ ต้นเพกา มะม่วง มะยม อันนี้น่าจะเป็นมะยงชิดนะฮะ อ้าวเขาทาพื้น สีสวยเลยคุณผู้ชมนะฮะ ทาพื้นศาลาเป็นสีฟ้านะฮะ ดีดีดีนะจะได้มีสีสันนะครับ แล้วก็มีต้นหมามังคุดนะฮะ ต้นละมุดโอ้หลายอย่างมากนะฮะ เราก็เดินเลาะๆมาเรื่อยๆนะ เอาอ้อยหนึ่งต้น <laughs> มีต้นอ้อยหนึ่งต้นแปลกดีนะฮะ ย่านี่ตรงนี้อีก
เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน
แต่ประเด็นคือมันจะเอายังไงอ่ะถ้าเราไปมันก็ตกน้ำเลยนะ
เรื่องของเรื่องมันคือมันจะลงไปในน้ำ
มันจะลงไปในน้ำ
ไปในน้ำแล้ว ทำนี้
อันนี้เอาอะไร
เอากล้วย
อ๋อเอากล้วยหนึ่งเครือเลย
ขอฟรีแต่กล้วยก็เอา
อ๋อก็เอาไว้ไป
แต่ว่าคุณยูโรบอกว่าให้เอากล้วยไปไหว้ปู่
ไหว้ปู่เลยเหรอ อ๋อเพราะอยู่นี่ไม่มีใครกินบ่
ไม่มี
ที่สมอยู่คนเดียวเนาะ
ใช่คุณสมแกไม่กินคุณยูโรบอกถ้าไปก็มีกล้วยก็เอามาเลยนะย่า
ชะอมก็กำลังโตนะคุณผู้ชมนะฮะ
ไปครูเสือ เรือมาเอาขึ้นมาไม่ได้
ย่าไม่เอาขึ้นทางนี้บ่ทางไหนง่ายกว่า
ไม่รู้ ไปยันตก ไปกลัวตกมากเลยตอนนี้ แล้วทางไหนทางนั้น
น่าจะเป็นทางโน้นง่ายกว่า
บอก
เปลี่ยนความตั้งใจ เห็นไหมพอฟังเพลงนี้แล้วมันก็ติดหูเนี่ย มีแต่ไหมย่า
ไม่มี ค่อยเข้าไปแล้วไม่มีแตน
ชัวร์นะ
ไม่มี ชัวร์
ชัวร์นะว่าไม่มีแต่นะ
ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ จ้าจ้าเอากล้วยก่อน ไปขอกระสอบเนาะ เอากลัวมันอันนี้โอ้ยลูก เสียไม่ได้
ว่าโดนนม
ฮะ
ด้ามเคี้ยว ด้ามเคี้ยวโดนนม เจ็บ
บอกแล้วบอก
โอ้ทำไม นกมันต้องมาทำรังอยู่ในเครือกล้วยเนี่ยแปลกนะ โอ้ย ต้องหากระสอบมาใส่
อ้าว
นกอะไรมาทำรังอยู่ในเครือกล้วยแปลกจัง
มันเป็นแบบ
อยู่กันคนละชั้นเหมือนคอนโดใช่ไหม
เออ
สงสัยมันคิดว่าโอ้เป็นคอนโดอยู่กันคนละชั้นคนละชั้น
เอาอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ยยายพวงสุดานี่ <laughs> เห็นอะไรไม่ได้
โอ้เห็นมะม่วงคิดถึงไอ้หมิว คิดถึงไอ้หมิว
เอาอีกแล้วคนอยู่ด้วยไม่คิดถึง
อ้าวไอ้หมิวมันชอบไหมนี่
เอา
อ่ะฝากคิดถึงไอ้หมิวหน่อย เพราะว่ามันมาตอนนั้นมัน
มันมองไว้อยู่
มองไว้อยู่
<laughs>
อ่ะเราจะทำยังไงเอาไปทั้งอันนี้บอกทั้งเครือน
เอาไปทั้งเครือนะ
แตกไหม แตกอยู่
ย่าจับสิ
แต่มันลงตื้นน้ำหนัง
มันมีแก่อีกนั่นเครือตรงนั้นเอาหัวปีไม่เอาแล้วเหรอ
เอา มันกระสอบค่อยเอามาใส่หัวปี แล้วก็ผักนะผักคุณที่รถนะงามเลย
อืม
ไหนหัวปี
ยังไงห้อยอยู่นะ
มันจะลงไปในน้ำนะดิประเด็นน่ะ
มันลอยลอยแล้วก็จิ้มขึ้นมา
บริษัท
จะเอาไปได้บ่
ลอยลอยกระทง
ลอง
เอามาให้คุ้มค่าดินะ ไม่ใช่เห็นป้าไปบ้าน
เอาไหม
อ้าวกบ ฮะกบก็ได้ ไม่ถึง
ไม่ถึง
เอาเกี่ยวแล้วก็มาทางเรา
อ๋อเออ
มาทางเรา
แรงๆพงสุดา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องให้มันเลยขั้วไปนิดหนึ่งเลยย่า อย่างนั้นแหละ
ค่อยลง
มาเลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะสำเร็จ
เกิดจะไม่เป็นคนดี
แล้วก็
ก็ยังได้อยู่
พอแล้วมั้ง
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
พอแล้ว
อันนี้ไม่มีใครกินใครจะกิน
ผงชูรสนี่นะ
กินอยู่ ค่อยนี่แหละจะกิน
เห่ามันกินหมดทุกคนนั่นแหละ
เหรอ
อร่อยนะ
จริงบ่
วันที่ค่อยผัดน้ำมันหอยวันนั้นอร่อยจะตาย
คุณยูโรก็ผ่านไปแล้วอยากได้แล้วเอาเลยจ้า แล้วก็เลยมาก็เลยเราก็จะเอาหมดทุกอย่าง แซ่บได้นี่ อร่อยนะ
จริงเหรอ
เอ้าเสือค่อยเคยผัดที่เจ้ากินอยู่บ้านไทยครัวไทยทุ่งจำไม่ได้เลย
ครัวไทยทุ่งเดี๋ยวป้าไทยบ้านผัดให้กิน
ลืมแล้ว
ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อย
ไปลวกไปนึ่งไปอะไรกิน
อันนี้คือเจ้าของเขาบอกว่า เก็บได้เลยทุกอย่างเหรอ
เอาทุกอย่างเลยถ้าไปแล้วเอาเลยย่า
อืม
ถ้ามาต้องให้คุ้ม
อืม
อันนี้คือคุณสมแกตัดไว้แล้วมันแตกยอดใหม่
อืม
ไปบ้านนะ มันงามใช่ไหม
โอ้ยนี่ไงผัดน้ำมันหอยเนี่ยแล้วที่จะผัดกินตอนเที่ยงนี่ไง
เอากล้องนี้ กล้องให้ค่อยเด้อ
เดี๋ยวจะยืนคุมกล้องอยู่
คุมกล้องให้หน่อยจ้า
นั่นแหละ
ผู้กำกับ
โอ้ยไปตามไปเลย นี่
ย่ากดกล้องไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นยังไง
นี่ค่อยเพิ่งกดถ่าย
เหรอ โอ้
ตั้งแต่เดินจากนู่นใช่ไหม
ย เทนวกได้ถ่ายไหมนี่
ถ่ายน่าจะเพราะมันแปด
ถ่ายอยู่ป่ะ โอ้ ตรงไหนมัน
แสดงว่าตอนที่ย่าเดินมาจากนู่นมาเนี่ย
เตะมันอันนี้ออก
ย่า stop ไว้เออ
บอก ใช่ยาจะตัดบอก
นั่นแหละ
จะเดินมา คอยดูแลสวอย่างดีแล้วค่ะใครคนหนึ่งฮะสวที่ลืม อ๋อพี่น้อง งามแท้งามหวา งามอีหลี เพราะว่าคุณยูโรบอก ถ้าไปบ้านค่อยได้อะไรเอาเลย นี่แหละ เราก็เลยได้นี้มา งามแท้
พอแล้วมั้ง
ผสมสิว่าป้าเอาเบิด หมด
ทีนี้ก็พอแล้วนะคะต้น นี่นะคะแล้วก็มาดูกล้วยไม้ความสวยงามของเขานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสีเหลือง นี่นะคะไว้ที่ยูโรนะคะ
อันนี้คือเราก็ต้องมัดแบบนี้
กล้วยไม้อะไรเนี่ย สวยมากเลยนะคะ สี เหลืองก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
คอยสต็อปไว้ของข่อยสิทายาวไปเลย
ได้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหม ได้ถือกล้องเสือให้ด้วย
เอา เสือแบกไปหรอบอก
เสือแบกกล้วยไปแล้ว
โอ้แบกกล้วยไปแล้ว ปีกล้วยอยู่ไหนอีกป้าไทยบ้าน ปีกล้วยอยู่ไหนอีก ปีกล้วยอยู่สาย โอ้ยเอาไปเจ้าเอาอะไรไปแล้วนะเกี่ยวไปแล้วบอก ยัดข้อนี้เลย ไปไม่ได้เสือ
เอามะม่วงมาแล้วบอก
เอาแล้ว ยัดใส่ด้วยกันแล้ว
กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้ว
จัก ของค่อย9 นาที
คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
หนักมากนะของเสือของ